ทำไมทายาท <coughs> ทำไมทายาทของสมาชิกฌกส.อสม.ที่เสียชีวิต ได้รับเงินเข้าไม่ครบตามจำนวนที่แจ้ง วันนี้ป้าปอมีคำตอบนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องอสสอสมทุกท่านนะคะป้าปอมีคำถามจากช่อง YouTube มา เป็นทายาทของสมาชิกฌกสอสมที่เสียชีวิตนะคะ แล้วก็มีรายชื่อในคนที่จะได้รับเงินจ่ายในรอบของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทายาทก็ถามมาว่า ถึงวันแล้วได้เงินแล้วได้ไม่ครบทำยังไงล่ะป้าปอป้าปอก็จะขอตอบนะคะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ อยู่เฉยๆเลยนะคะ ก็รอรับเงินอย่างเดียวค่ะสำหรับทายาทนะคะ ถ้าเอกสารท่านครบได้งวดที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวงวดที่สองจะตามมาภายใน เก้าสิบ วันนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงนะคะ รอบแรกทางสมาคมก็จะหักในวันที่ค่าป่วยการออกนะคะ รอบที่สองก็จะหักตอนต้นเดือนถัดมาทำไมถึงเป็นต้นเดือนถัดมา เพราะว่ามีสมาชิกบางส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของทางสบสที่เป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคมนะคะ ก็เป็นสมาชิกด้วย ก็จะได้หักในวันที่เงินเดือนออก หรือว่าบางคนที่เงินไม่พอหักก็จะได้หักอีกในรอบที่สองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้มาอีกส่วนหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าจะได้ครบตามจำนวนที่แจ้งไหมจำนวนที่แจ้งนั่นคือจำนวนโดยประมาณนะคะ เพราะว่าจะมีสมาชิกบางส่วนที่ไม่เหลือเงินในบัญชีให้หักเลย จนบางทีต้องถูกคัดชื่อออกนะคะ ถ้าหากไม่ได้ติดต่อกันเกินสามเดือน เดือนที่สี่ก็จะถูกคัดชื่อออก ซึ่งก็จะเป็นส่วนที่หายไป จึงบอกสมาชิกว่าอาจจะไม่ได้ครบทุกบาททุกสตางค์ แต่ได้เกิน เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แน่ๆค่ะสำหรับคำถามที่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ รอรับเลยค่ะทายาทก็สบายใจได้นะคะ ทางสมาคมมีการจัดการแบบนี้ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ